ลุ่มน้ำชีนับเป็นเส้นเลือดใหญ่คอยหล่อเลี้ยงจังหวัดในแถบอีสานตอนบนครับ โดยเฉพาะจังหวัดร้อยเอ็ด เกษตรกรหันมาปลูกพืชเศรษฐกิจแนวใหม่ ด้วยการผันน้ำจากแม่น้ำชีขึ้นมาใช้ปลูกพืชได้ตลอดทั้งปี กรมชลประทานจึงหวังพัฒนาลุ่มน้ำชี จัดหาแหล่งน้ำเพิ่มเติมให้เพียงพอครับ
ครับนอกจากที่เราจะมีแหล่งน้ำแล้ว สิ่งที่สำคัญก็คือการบริหารจัดการแหล่งน้ำเหล่านั้น เพื่อให้ไปถึงมือผู้ใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในลุ่มน้ำชีเป็นยังไงบ้างครับ
กรมชลประทานเนี่ยก็ มีอาคารควบคุมขนาดใหญ่ในตัวแม่น้ำชีเรียบร้อยแล้วทั้งหมดหกแห่งนะครับเริ่มแต่ทางเขื่อนชนบท มาที่ มหาสารคามวังยางร้อยเอ็ดนะครับยโสธรพนมไพรนะครับแล้วก็ลงไปสู่แม่น้ำมูลต่อไปเนี่ย
ครับ อืม
เรามีอาคารควบคุมน้ำทั้งหมดหกแห่ง
ครับ
ในขณะเดียวกันเราก็จะมีสถานีสูบน้ำต้องใช้คำว่าขนาดใหญ่นะครับส่วนใหญ่สถานีสูบน้ำเนี่ยจะอยู่ด้านฝั่งขวาฝั่งขวาคือหันหน้าตามน้ำไหลนี่อยู่ด้านขวามือ
ครับ
แต่ด้านฝั่งซ้ายเนี่ยเราอยู่ระหว่างวางโครงการและเตรียมจะการก่อสร้างภายใน สองสาม ปีข้างหน้านี้ก็มีอาทิเช่นนะครับระบบส่งน้ำฝั่งซ้าย เขื่อนมหาสารคามระบบส่งน้ำฝั่งซ้ายเขื่อนร้อยเอ็ดอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็มีท้ายเขื่อนร้อยเอ็ดอีกอีกแห่งหนึ่ง
การทำเกษตรแนวใหม่ยกระดับการผลิตโดยใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพผ่านระบบน้ำหยดหรือสปริงเกอร์เพื่อให้มีรายได้ในช่วงหน้าแล้งครับและยังสามารถปลูกพืชได้ตลอดทั้งปีจะช่วยให้เกษตรกรมีรายได้เสริมจากการปลูกข้าวนาปีครับ
ที่เรามีน้ำจากตัวแม่น้ำชีขึ้นมาแล้วเนี่ยวันนี้นะครับในเรื่องของนโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นโยบายกรมชลประทานลงมาถึงระดับพื้นที่เนี่ย
ครับ
ก็ต้องให้ความสำคัญของพืชเศรษฐกิจนะครับให้ทำความสำคัญว่าน้ำที่เราได้มาเนี่ย มันจะส่งผลผลิตสูงสุดให้เกษตรกรได้อย่างไรนะครับ ยกตัวอย่างวันนี้เราก็ได้มาดูระบบเรื่องของการให้น้ำ ที่มีน้ำจากตัวแม่น้ำชีขึ้นมาพักที่สระเก็บน้ำของตัวเกษตรกรแล้วก็กระจายไปสู่แปลงอาทิเช่นแปลงพืช ถือว่าเป็นพืชแนวใหม่แล้วกันแตงโมไร้เมล็ดอย่างนี้เป็นต้นกล้วยหอมทองอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งหากเราไปเทียบกับ เศรษฐกิจหรือรายได้จากการปลูกข้าวเนี่ยน่าจะ มากกว่าไม่ต่ำกว่าสิบเท่าขึ้นไป
เกาะแก้วฟาร์มนับเป็นเกษตรกรตัวอย่างครับในการใช้น้ำเพื่อทำเกษตรแนวใหม่ด้วยการผันน้ำจากระบบท่อส่งของชลประทานมาสำรองไว้ในบ่อพักเพื่อใช้ในการปลูกเมลอนแตงโมไร้เมล็ดและกล้วยหอมทองครับ และยังส่งผลผลิตไปขายให้กับห้างสรรพสินค้าทั้งแมคโครโลตัสและท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตครับ
แต่พอมีระบบชลประทาน เขาส่งมาจากแม่น้ำชีเป็นระบบน้ำใต้ดินเป็นท่อส่งขึ้นมาเนี่ยเราก็ มีกรมพัฒนาที่ดินมาพัฒนา บ่อจิ๋วให้เพื่อกักเก็บน้ำนะครับ ก็จะมี ท่อที่เดินใต้ดินมามา มาที่แปลงที่ของเราทำเกษตรพอดีนะครับก็เปิดแล้วก็กักเก็บน้ำไว้ ตอนนี้เราไม่ได้ใช้น้ำบาดาลนะครับเราใช้น้ำจากแม่น้ำชีซึ่งเป็นน้ำผิวดิน เวลาให้ พืชเนี่ย <coughs> พืชจะไม่มีปัญหาเรื่องความเป็นด่างนะครับการให้ปุ๋ยก็จะ พืชนำไปกินได้ดีขึ้นนะครับ
การทำเกษตรยุคใหม่หากยกระดับพัฒนาคุณภาพเพาะปลูกอย่างมีมาตรฐานและช่วยกันสร้างเครือข่ายให้กับเกษตรกรในพื้นที่ช่วยกันปลูกพืชเศรษฐกิจด้วยมาตรฐานเดียวกันก็จะสร้างรายได้ให้กับชุมชนอีกทางหนึ่งครับ
เราจะต้องปลูกพืชของเราให้ได้คุณภาพ เราจะเน้นเสมอว่าก็คือว่าใช้หลักคุณภาพนำการตลาด ถ้าหากว่าผลผลิตของเราดี มีความปลอดภัยเป็นที่เชื่อใจของลูกค้า ปลูกแล้วรสชาติหวานเป็นที่ถูกปากของลูกค้าเนี่ย เราก็จะใช้ตัวนี้นะครับเป็นตัวนำตลาดอีกตัวหนึ่ง ถ้าคุณภาพไม่ดีเนี่ยตลาดเขาก็ไม่รับ
เดี๋ยวช่วงหน้าครับไปติดตามดูว่าระบบน้ำมีความสำคัญกับการทำเกษตรแบบผสมผสานอย่างไรช่วงนี้พักสักครู่ครับ ระบบน้ำมีความสำคัญต่อเกษตรกรรายย่อยนะครับเมื่อปรับเปลี่ยนวิธีการเพาะปลูกพืชเชิงเดี่ยวหันมาปลูกพืชแบบผสมผสานอย่างเช่นพี่วีรยุทธ์ศรีจวนเกษตรกรอำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดที่ตอนนี้ปลูกทั้งสับปะรดกล้วยและพืชอีกนานาชนิดนอกจากนี้ยังเลี้ยงปลาโดยใช้เทคนิคการผสมพันธุ์ปลาหมอทำให้เลี้ยงง่ายและตัวใหญ่ครับ
เชิงเดี่ยวมันก็ได้เดี่ยวๆ ถ้าผสมผสานมันทุกอย่างมันจะไม่พร้อมกันมันจะหมุน อย่างมะละกอเนี่ยปีที่แล้วนี่เยอะปีนี้ผมยังไม่กำลังกล้าอยู่ ทำกล้าจะมาลงคือ ถ้า สับปะรดเนี่ย หน้านี้กำลังออกดอกเราก็เก็บมะละกอขายได้ หมุนไปกล้วยแล้วก็ขายได้หมุนมันจะหมุนอยู่อย่างนี้ตลอด เกือบทุกวันล่ะ อย่างอย่างน้อยๆวันหนึ่ง อย่างเดี๋ยวนี้นะอย่างไม่ได้เลยก็อยู่ประมาณสักวันละพัน ก็ก็อยู่ได้ตามบ้านนอกเรา
การเติมความรู้เสริมนวัตกรรมก็เป็นอีกแนวทางนะครับที่จะช่วยเพิ่มผลผลิตให้กับเกษตรกรธกส.ในพื้นที่จึงต้องการส่งเสริมให้เกษตรกรนำเอาความรู้ไปยกระดับการทำอาชีพครับ
โดยเฉพาะปีนี้เนี่ย ธกสนี่ มีโครงการ อบรมพัฒนา ลูกค้าและครอบครัว ลูกค้าเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องปฏิรูปโดยการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมเนี่ย ปีนี้เนี่ยธกสตั้งเป้าไว้ สามแสนราย ซึ่งในการอบรมเนี่ยเราจะมาเติมความรู้ เกี่ยวกับการผลิต แล้ว กลุ่มลูกค้าที่เรา จะพัฒนาเนี่ยคือ มีหลายกลุ่ม โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นหนี้นอกระบบ ที่ธกสจ่ายสินเชื่อไป หรือกลุ่มที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโควิด
ครับ
แล้วก็เป็นลูกค้าปกติที่ธนาคารประเมินศักยภาพ
สบร้อยเอ็ดก็มองนะครับว่าหากกรมชลประทานพัฒนาแหล่งน้ำให้เกษตรกรอย่างเพียงพอจะช่วยยกระดับการผลิตสินค้าเกษตรแบบผสมผสานได้อีกมากมายครับ
เพราะในเขตพื้นที่ชลประทานเนี่ยถือว่าได้เปรียบในเรื่องของการมีน้ำเพราะว่าการเกษตรนั้นต้องใช้น้ำอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ย กลุ่ม พืชหรือสัตว์หรือประมงที่จะผลิตออกมาของเกษตรกรเนี่ยจะต้องมีการ ประเมินมาตรฐานก็คือมีการ certify นะครับเป็น safety food นะครับเป็น organic food
การทำเกษตรปลอดภัยใช้น้ำน้อยผลิตได้ตามความต้องการของตลาดและมีระบบขนส่งสินค้าไปยังลูกค้าจะทำให้สินค้าเกษตรท้องถิ่นกระจายไปยังภูมิภาคต่างๆได้มากขึ้นครับ
การผลิตจะต้องดูตลาดเป็นหลัก เราเราไม่ใช่คนขายแต่เราต้องรู้เรื่องการขายก็คือสถานการณ์แบบนี้นะครับเราจะทำยังไงนะที่จะตอบโจทย์ตลาดได้มากที่สุดก็คือหนึ่งจะต้องมุ่งประเด็นไปที่สินค้าการเกษตรที่ปลอดภัยนะครับสองราคาไม่สูงเกินไปสามเป็นพืชที่ใช้น้ำน้อย นะครับแล้วก็เราสามารถที่จะรวมกลุ่มกันผลิตได้ในปริมาณที่สามารถตอบโจทย์ความต้องการของตลาดได้
แหล่งน้ำถือว่ามีความสำคัญต่อเกษตรกรนะครับเมื่อบริหารจัดการได้อย่างเพียงพอจะทำให้เกษตรกรสามารถพัฒนายกระดับผลผลิตได้มากขึ้นโดยเฉพาะการทำเกษตรแนวใหม่ในรูปแบบเกษตรผสมผสานครับมีเรื่องดีๆแบบนี้ชีวิตก็ง่ายขึ้นเยอะเลยครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ที่ Facebook ของรายการเรื่องง่ายใกล้ตัวครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ